แล้วเนาะอันนี้ทางบ่าวต้าสิแจ้ง FC ทั้งช่องบ่าวต้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ยังเห็นบางคนเพิ่นคอมเมนต์ว่าเออแท้จริงแล้วน้องทองใส อ่าอาศัยอยู่ที่ดินที่ดอนน้องผลจังซั่นจังซี่นะ แต่ว่าเรื่องนี้บ่าวต้าก็ยอมรับว่าบ่าวต้า บ่ฮู้อีหลีแล้วก็ยังบ่ได้เบิ่งอ่าคลิปนี้ให้จบเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ สิเบิ่งก่อนเพราะว่า แม่เราเห็นคลิปบ่าวต้าเอาลงล่าสุดนี่ก็มันมันมีมิ่นอ่าในทางลบหลายสินะยันอ่าเขาเจ้าสิไปโจมตีทางเอื้อยบุญนำแน่
ทางพ่อน้ำฝนแล้วก็พ่อตู้เจ้าของดิน ก็ได้หับผู้ไปแล้วแล้วก็ทั้งท้องใสน้ำฝน ทางในบ้านเพิ่นมาเป็นหลักฐานพยานนำกันจึงได้เฮ็ดใบยั่งยืนใบนี้ขึ้นมา ใบมอบกรรมสิทธิ์ โดย ก็ให้เฮาอ่านบ่
อ่านโลด
สิบ่ว่าญาติ
บ่บ่
บ่
อ่านโลดน่ะ
อ่าซั่นเนาะอันนี้ทั้งสบุญก็สิได้เป็นอ่าตัวแทนให้ทั้งในบ้านเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย ข้าพเจ้าเนาะนางบุญพามาพรหมราชอายุสี่สิบเจ็ดปี อยู่บ้านโคกเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต อ่าได้เห็นดีตกลงมอบเฮือนและดิน หรือว่าเฮือนนั่นแหละ หลังนี้ ในเมื่อผู้ใหญ่ใจบุญ อ่า ให้สะบุญเป็นสะพานบุญให้ ได้เฮ็ดเฮือนหลังนี้สำเร็จแล้ว สร้างเฮือนหลังนี้สำเร็จเนาะจึงได้มอบอ่าเฮือนหลังนี้ ให้แก่เท่าท้องใส เขียนลงบทในบันทึกนี่แหละค่ะ คือเฮานี่เป็นผู้เป็นสะพานบุญเฮาสิได้มอบเฮือนหลังนี้ให้เขา
ด่วนด่วน จบในคลิปเดียวมอบกรรมสิทธิ์บ้านให้ทองใส
ในหน้าที่ของเฮาให้มันแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเขียนแล้วแล้วเฮาจังสิมาต่อกันอีกเทื่อนึงเนาะ
ดูให้จบ อ๋อ
อ่าคือ
มาพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวต้าสิขออนุญาตเนาะเบิ่งคลิปนี้ให้จบพี่น้องเลยเนาะบ่าวบ่าวต้า อ่ายังบ่ได้เบิ่งคลิปนี้ จบเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลย ยังบ่ฮู้เรื่องราวพี่น้องเนาะ อ่ะใหม่ๆหมาดๆเมื่อกี้นี้เนาะทาง อ่าเฒ่าแม่เพิ่นโทรมาพี่น้องเลย อ่าเอาจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ อ่าเอาสิแปดโมงแล้วพี่น้องเนาะทั้งสองนาที ก็สินั่งเบิ่งคลิป อ่าน้องทองใสอ่าน้องน้ำพลเนาะไอ้บุญนี่แหละ อ่ามอบกรรมสิทธิ์ว่าซั่น ก็ ทางแม่เราสิโทรมาเมื่อกี้น่ะเนาะอ่าคือ FC เห็นในคลิปแล้วเนาะอันนี้ทางบ่าวต้าสิแจ้ง FC ทั้งช่องบ่าวต้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ยังเห็นบางคนเพิ่นคอมเมนต์ว่าเออแท้จริงแล้วน้องทองใส อ่าอาศัยอยู่ที่ดินที่ดอนน้องผลจังซั่นจังซี่นะ แต่ว่าเรื่องนี้บ่าวต้าก็ยอมรับว่าบ่าวต้า บ่ฮู้อีหลีแล้วก็ยังบ่ได้เบิ่งอ่าคลิปนี้ให้จบเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ สิเบิ่งก่อนเพราะว่า แม่เราเห็นคลิปบ่าวต้าเอาลงล่าสุดนี่ก็มันมันมีมิ่นอ่าในทางลบหลายสินะยันอ่าเขาเจ้าสิไปโจมตีทางเอื้อยบุญนำแน่แล้วก็อ่า คือคือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะมันหลายความคิดความเห็นสินะ ว่า FC ทางช่องเอื้อยบุญหรือว่าผู้ใดได้เบิ่งทาง อ่าคลิปเอื้อยบุญแล้วน่าจะเข้าใจสินะแต่ว่า FC ทางช่องบ่าวต้าอาจจะบ่ได้เห็นหรือว่า ยังบ่ได้เบิ่งคลิปเอื้อยบุญอยู่ก็มีเนาะ คลิปนี้เอื้อยบุญเราปล่อยลงไปได้สี่มื้อพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวต้านะฮู้แต่ว่า อ่าเบิ่งแต่หัวข้อมันไปซี่แหละมื้อนั้นน่ะอ่าแต่ยังบ่ได้เบิ่งว่าเรื่องราวมันเป็นจังไดเบิ่งแต่ตอนนะว่าว่าเออมอบกรรมสิทธิ์ให้น้องทองใสเพิ่นดูแลเรื่องเรือนเรื่องซ่านพี่น้องเนาะ และพอดีว่า แม่เราโอ้ยบ่ได้ได้ลูกเอ้ยว่าซั่นเนาะเดี๋ยวนี้มันอ่า FC เพิ่นเข้าใจผิดแล้วว่าซั่นทั้งช่องของลูกเนาะสิถล่มแม่บุญกับ อ่าซุมแม่ซุมแม่พี่แล้วว่าซั่นเอ้ามีแต่ว่า จังใดเนาะคลิปนี้ทางบ่าวต้าเองหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างสินะ คือบ่าวต้าเว้าแล้วบ่าวต้าน่ะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าบ่ฮู้ก็ ถามแม่ตู้เนาะเข้าไปนั้นน้องทองใสกับน้องน้ำฝนตอนบิดให้ไปปลงศพพี่น้องก็เลยถามแม่ตู้แล้วก่อนแหละ แต่ได้ยินแม่ตู้แล้วว่าว่าเอ้าเนาะอ่าเรื่องเฮือนน่ะนะพี่น้อง ถ้าว่า น้องน้ำผล บ่ได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่าเราเรียกว่า เจ้าโคลุงตาเพิ่นแหละเนาะอ่าภาษาบ้านเฮาก็ว่า เออ อ่าบ่ได้เนาะอ่าถ้า น้องผลบ่อยู่แล้วก็แม่นว่าบ่มีสิทธิ์อยู่สินะน้องทองใสกับแม่ตู้ แต่ว่าแท้จริงแล้วนั่น คือกรณีเฮือนนั่นแม่น แม่เราเว้าให้บ่ตาฟังนั่นแม่นลูกสามคนนั่นแหละพี่น้องเนาะเป็นผู้ได้แต่ว่าถ้าน้องทองใสดีน้องทองใสก็ได้อยู่สินะถ้าน้องทองใส ไปบ่สร้างย่างบ่งามเนาะแม่นบ่พี่น้องเนาะอ่าแบบว่า บ่ดีแหละพี่น้องก็บ่ได้อยู่คือกันแม่ตู้คือกันสินะน้องน้ำผลคือกันเนาะผู้ใดดีก็ผู้นั้นอยู่แต่ว่าเฮือนนั่น อ่าเป็นสามคนว่าซั่นเนาะอ่าสามคนลูกแล้วน่ะได้เอามีแต่บ่เว้าอย่างไรเดี๋ยวสิเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งคลิปนี้แม่เราว่าถ้าอยากรู้ ความจริงหรือว่าเป็นอย่างไรแลให้ลูกเข้าไปเบิ่งคลิปนี้เราว่าเนาะ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าคลิปนี้นี่ถือว่า อ่าคลิปอ่าตัวที่บ่าวต้าเว้าไปนี่ เพราะว่ามันผิดเนาะเราว่ามันมันผิดอ่ามันผิดตรงที่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านแหละเพราะว่ายันอ่า FC ทางบ่าวต้ายังบ่ได้เบิ่งคลิปเอ้ยบุญเจนะและเข้าใจว่าโอ้แท้จริงแล้วน้องทองใสนี่ไปปลุกบ้านปลุกเฮือนอ่าใส่ดินน้องน้ำผลและน้องน้ำผลมีสิทธิ์อย่างซั่นจังซี่บ่แม่นเนาะมีแต่ว่าในคลิปนี้เราอะมีคำตอบ เอาโอเคใช่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อน คลิปนี้ใช้เวลาอยู่ สี่ สี่สิบเก้านาทีพี่น้องเนาะเอา
เข้าใจเนาะวันนี้เนาะเราอยากอยู่ก็อยู่ ก็บ่ได้ห้ามดอกขอให้ถ้าว่าไปในสิ่งที่บ่ดีคือคุยกันน่ะเนาะเฮาก็แล้วแต่ชุมเจ้าสิพิจารณา
เออ อย่างเอาไป
แต่ว่าให้ท้องใสน่ะดูแล
ใส่วันที่วันนี้วันที่ไหนวันที่สามคือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่อยู่
มัน โอ้ อันนี้เส้นเขียนแล้วก็แม่นต้องไปจ้ำตาอยู่พุ่นอีกบ่
เออ
แม่นแหละ โอ้
นี่เป็นผู้รองเขา
ให้ท้องใสไปจ้ำตาอีกเด้อท้องใสเด้อ
อันนี้เป็นผู้รองเขา
เห็นแม่แล้วโทรมานี่ห้วยบ่าวต้าก็ตกใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ตั้งใจว่าโอ้ยสิให้มันมีดราม่าอะไรอย่างเด้อว่าสิ่งบ่าวต้าถามไปก็คิดว่าเออ
ลายเซ็นเฮาบัดนี้ อ่า ผู้มอบเนาะ อ่าเบิ่งเด้อ
น่าสิแม่นคือแม่ตู้เราเว้าเนาะแล้วก็คือทองใสเว้าเพราะว่าทองใสเราก็เว้าว่า
ก่อนจังอ่านเนาะเคยเฮ็ดเนาะ ครั้งแรกบ่นี่
ในนั้นน่ะนะ
ที่เฮ็ดใบไปสิโอ้ นางบุญพมาพรหมราชอ่าศาสนาได้
แต่กับมาเอิ้นหา
ไปบ้าน อย่างนี้ไปเมืองบ้าน
อืมอืม
หันหน้าจังซี่ก็หันข้างอยู่ผู้กล้องอยู่ผู้เป็นได้ เมื่อยบ่ ใช้ในตู้เด้บ่มา
อ่ะโอ้เนาะอ่ะอ่ะอ่ะริวก่อนหน่อยนึงมัน
พักเขียนแล้วของซุมเจ้านี่
มัน
ทางพ่อเฒ่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาบ่
อ่าอ่าอ่านมา
เอาปูสาดไว้ผู้เพิ่นอยากนั่งพุ่นกัน
เดี๋ยวสิเอาตัวบั้นผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันโลดเนาะพี่น้องเนาะมันจะง่าย นี่นิดก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมา เอ๊บ
ไปนำเสนอพระเนตรการที่เกี่ยวข้องคือทรัพย์สิน
อ่า อืม
ตอนนี้เพิ่นกำลังเขียนอยู่เป็นจังไดพ่อตู้แนวดี
ที่ดิน วัดหลวง
มาเฮ็ดให้เรียก
เอา เอาตัวบัตรเพิ่นสรุปโลดพี่น้องเนาะมันจะง่ายจังหน่อยมันสิช้าพี่น้องเอ้ย
เฒ่าทองใส
เออเออเอา
แม่นบ่เฒ่าทองใส ตัวหนังสือก็จบป ห้ามันก็แบบนี้แหละเพิ่นว่า
โอ้จบอันนี้อันนี้ไม่ชอบจำมันเลยดีกว่า
อ่ะมาเดี๋ยวถ้าเอาบัตรเพิ่นอ่านโลดเนาะมันจังสรุปพี่น้องเนาะเออ
ก็ได้หับคู่ไปแล้วแล้วก็ทั้งทองใส
มาบัดนี้อ่ะ อ่ามีแต่ว่าเว้าสรุปง่ายๆแล้วก็อยากให้ FC ทั้งช่องบอต้านี่เข้าไปเบิ่งทั้งช่องเอ้ยบุญนำเนาะ
สิแล้วแหละตอนเขียนบ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่าเพื่อเฮาคิดเฮาอ่านเนาะอย่าเพื่อการผิดพลาด
อืมอืมอืม
แล้วละบ่วันนี้ค่ะ
อ่าแล้วแล้วบัตรเนาะเอาฟังเบิ่งเพิ่นอ่านก่อน
อันนี้ก็ เฮาบ่ได้เขียนบ่ซ้ำ
มาได้มาได้เขียน
อืม แล้วเจ้า
บ้านบ้านยันว่าบ้านบ้านชำที่ชัยนั่นนี่บ่
อืมนายบ้านอันนี้นะชื่อเจ้าหั่นแหละนายบ้านนี่
ในบ้าน
อืม
อันนี้นี่คือผู้
เออ นายนายบ้านบ้าน
ไปฮับฮู้และยั่งยืนจากนายบ้านนี่เจ้าเจ้ามาเขียนอยู่นี้เจ้าเจ้าบ่เขียนอยู่นี่เดี๋ยวเจ้าลงมาเขียนอยู่ลุงก็บ่เป็นหยัง
อืม
เขียนอยู่ลุง
อาจจะเป็นหยังบอกแล้วก็ตาเขาจำหันเลยรถ
อืมอืม
จำนี่เด้
อืมบัดนี้ตานี่ไปต้องไปจ้ำอยู่พุ่นมันบ่
เออไปจำอยู่บน
โอ
ลายเช่นเจ้าผู้นี้เห็นเห็นดีเห็นชอบ
้ อ่าบัดนี้ไสท้องใสเอ้ยน้ำฝนเอ้ยพี่รู้เฮ็ดกินบ่
อืม
ละอะไรได้เลย
เดี๋ยวมาป้าไว้ก่อนเจอ
อืมเอิ้นสิเอิ้นทั้งสองคนมาได้บัดเนาะ
ปากอนพอจะไปไปงานเขา
จะได้เสียไปอันนัก
มันไปบ้านเพิ่นงัวกินก้าแล้วบ่จัก
อ่า
โอ้ ไปใจเย็นดูบ่ได้มึงยังมีงาน
เป็นโทษบ่ มามามานั่ง
ความสูงไปได้เฮ็ดลูกเอง
โอ้
อืม
รถอยู่ดอกก็ได้ยินแต่เสียงเขาเลยย่า
อ่า
แล้วไป
คือมื้อนี้เด้อฝนเลย อ่า
อืม
แต่ก่อนเนาะก็ว่าสิเฮ็ดให้ซุมเจ้าสองผัวเมียแหละ
อืมอืม
บัดนี้ ก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้บัดนี้เมื่อเจ้า ออกไปบ่บอกลูกบอกผัวทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เสียใจเนาะแม่นอยู่ไปหาเงินคันไปก็ต้องไปบอก
กัน
เพิ่นเลยว่าโอ้คือเฮ็ดบ่งามหั่นน่ะผู้ใหญ่เพิ่นก็
ให้ไก่สอนพุ่นอ่านนั่น
ฮะ ฮะ แม่บ้านละว่าอ่าน
อ่าน อ่านไปเห็นทุกใน
มามามาแม่บ้านผู้นี้สิอ่าน
แน่เราแล้ว
อ่าน
เออ
ด่า ยกไปยกมัน อย่างนี้ไปแมงมันเล็กแล้ว
หันหน้าจักสีก็หันข้างอยู่ผู้กล้องอยู่ผู้เป็นนี่ได้
อยากให้เป็นบกคืนให้บกคืน
เมื่อยบ่ ใช้แม่ตู้เด้ผมมาฟังน้ำบ่แม่ตู้
มานะแม่ป้าพุทธเอ้ย
โอ้เราจะโดยเอาจะโดยซะ
เดี๋ยวพอพอพอมือไปแม่แล้วเอาใจเดียว
มันกินข้าว
เบิ่ง
ตามเงี้ยวเลย
จะโดยจักจะโดยยัง
แต่โดยกับพี่โจ้
อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเขียนสำเร็จไปแล้วสบุญก็เคยไปมอบมาหลายบอนอยู่หลังจากเฮาเฮ็ดสำเร็จเนาะ มอบกรรมสิทธิ์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่ามีทางพ่อน้ำฝนแล้วก็พ่อตู้เจ้าของดิน ก็ได้รับผู้ไปแล้วแล้วก็ทางท้องใสน้ำฝน ทางในบ้านเพิ่นมาเป็นหลักฐานพยานนำกันจึงได้เฮ็ดใบยั่งยืนใบนี้ขึ้นมา ไปมอบกรรมสิทธิ์ โดย ก็ให้เฮาอ่านบ่
อ่านโลด
สิบ่ว่าญาติ
บอบอ
บ่
นะอยากวันหนึ่งอ่านแล้วนะ
อ่านโลดน่ะ
อ่าซั่นเนาะอันนี้ทั้งสบุญก็สิได้เป็นอ่าตัวแทนให้ทั้งในบ้านเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย
อ่าน
ข้าพเจ้าเนาะนางบุญพามาพรหมราชอายุสี่สิบเจ็ดปี อยู่บ้านโคกเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต อ่าได้เห็นดีตกลงมอบเฮือนและดิน หรือว่าเฮือนนั่นแหละ หลังนี้ ในเมื่อผู้ใหญ่ใจบุญ อ่า ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ ได้เฮ็ดเฮือนหลังนี้สำเร็จแล้ว สร้างเฮือนหลังนี้สำเร็จเนาะจึงได้มอบอ่าเฮือนหลังนี้ ให้แก่ท้าวทองใสอินทิราชเป็นผู้ดูแล และมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว
อืมตัวนี้บ่าวต้ายอมรับว่าบ่าวต้าได้เบิ่งพี่น้องเนาะ
ต่อไปนี้ข้าพเจ้านั่งบุญพามา พรหมราชบ่ขอยุ่งเกี่ยวหยังอีก ในเมื่อให้ทองใสเป็นผู้ดูแลบัดนี้มอบเพื่อนหลังนี้ให้คือ ผู้ที่หนึ่งผู้มีเป็นลูก น้องปีใหม่ ผู้ที่สอง น้องสีไว้เป็นลูกของน้องน้ำฝน ผู้ที่สามคือน้องดวงใจเป็นลูก ทั้งสามคนของซุมเจ้าเด้อฝนเด้อ อยู่ในบ้านสามัคคีชัยแม่นบ่บ้านนี่น่ะ มายังอันนี้ เมืองอาจ เมืองเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ได้มอบกรรมสิทธิ์แก่ให้เท่าทองใส อินทิราชเป็นผู้ดูแลจนกลัว ลูก สามคนนี่ใหญ่ฮอดสิบแปดปี
อืม
เข้าใจอยู่ว่าทองใส คือเฮือนหลังนี่น่ะ มอบให้ลูกเจ้าสามคน เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ว่าสิให้ชุมเจ้าอยู่อย่างมีความสุขนั่นแหละแล้วก็แม่ตู้ก็อยู่นำกันอีกคือเก่าแต่ว่าเพิ่นสิมอบให้เด็กน้อยสามคนมันมีเฮือนสามห้อง
อืมอืมอืม
ลูกเจ้าไผสิอยู่ เขาว่าเขาใหญ่เขาจะไปสร้างครอบครัวแล้วเขาจะไปทางไหนก็ย่าเขา
ไปแต่คนละห้องชาติไปคนละห้อง
แม่น ลูกสามคนเพราะ
คนละห้อง
คือนางไม่ นางนางสีไว้แต่นางดวงใจแต่ให้ขึ้นอยู่กับความดูแลของทางทองใส และให้เบิ่งให้แย่งพ่อแย่งแม่ไป ให้เจ้าอยู่นี่ถ้าว่าเมื่อใดน้ำฝนอยู่ก็อยู่ได้คือเก่า แต่ว่าถ้าว่าเมื่อใดเด้อฝนเด้อเว้าให้เข้าใจได้เมื่อใดเจ้าลงเฮือนไปแบบบ่บอกครัวบ่บอกแม่บ่บอกป้าบอกลุง ก็ถือว่าเจ้าไปผิดเด้อ ถ้าว่าเจ้าไปทางใดเออบอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกผัวก็เออเจ้าก็มาอยู่นำกันได้คือเก่าถ้าว่าเจ้าไปผิดก็ ขึ้นอยู่กับทองใสว่าเออสิให้เจ้ามาอยู่อีกบ่ก็ขึ้นติดกับทองใสบาดนี้เด้อ อืม พอใจอยู่บ่ ฮะ
เอา
เพราะว่าเฮือนในหลังนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้ชุมเจ้าแหละแต่ว่าเจ้า
เข้าใจในแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ
ตอนนี้เจ้ายังเดินทางผิดข่อยบ่ฮู้ดอกว่าเจ้าสิอยู่หรือสิไปข่อยบ่ได้ห้ามที่ข่อยมามื้อนี้คือเฮ็ดหน้าที่ของข่อยให้มันสำเร็จ
อ่า
คือมื้อนี้เนาะทองใสก็เข้าใจเด้อ ให้เจ้าเบิ่งแยงลูก เบิ่งแยงแม่เฒ่า คือลูกนี่จนเขาใหญ่จนฮอดสิบแปดปีหรือว่าเจ้าอยู่เฮือนหลังนี้เจ้าอยากคันสมมติว่าเมียป้าเจ้าเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
อืม
แม่นแม่น
เจ้าอยากได้เมียใหม่มาอยู่ก็ได้แม่นบ่พ่อตู้สมมติเมียนี่ไปป้าแม่นบ่
ง่าย
ได้บ่
ได้บ่บาด
มันเป็นเฮือนเราเลยเด้
แล้วแต่แล้วแต่ครอบครัวก็แล้วเนาะพ่อแม่เขาก็อยู่ได้ก็ได้
อันนี้เรื่องนี้ว่าอยู่ เราอยู่อยู่นำลูกลูกเมียมันอะไรไปเมียป้าก่อน
อืม
ที่จะอยู่อะไรนะเราปล่อยแจ้งกัน
คันอยู่บ่ได้ก็ให้เราเมื่อแต่ว่าให้เรามีสิทธิ์คือเก่าแบบว่าเราเมื่ออยู่พุ่นโอ้ยเราคิดฮอดก็ให้เรามา
เออ ก็ว่า
อืม
มา
กับอายุเลยจะเขียนอะไรก็บอกมันอยู่เมียมันมันอยู่ในก่อย มันเนาะ
แม่นเออเออเจ้าเว้าก็ถือ
เราไปนอนค่อยนอนไม่ได้แล้วค่อยไปใส่กัน นั่นคืออยู่ไว้
เข้าใจเด้อทองใสเด้อแต่อันนี้เฮาก็เว้าสมมติเนาะเออคือน้ำฝนเจ้าก็อยู่คือ
ให้เข้าใจกัน
แล้ววันเดียวกันแล้วว่าคน
เก่า อยู่ได้คือเก่าเฮือนหลังนี้
กันนี่แล้ว
อยู่ในเมียอยู่ในเมียมันเนี่ยมาเอาไม่เอา
ถ้าว่าเจ้า ที่เพิ่นเว้านี่เออถ้าว่าเจ้าไปบ่บอก
ถ้าว่าเจ้าไปคือเก่ากับ ตัวนี้มีชิปตัวนี้
ถ้าว่าเจ้าไปบอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกผัวเฮ้ยข่อยไปหาเงินก่อนเด้อ
มีชิปกำเฮือน อันว่าเจ้าบ่ได้ไปใช้กับเจ้าก็อยู่นำกันก็ดี
เจ้าติดต่อมาหาพ่อหาแม่อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเจ้าอีกเจ้าสิคิดว่าเออตัวใดเจ้าสิตัดสินใจสิไปสิอยู่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าข่อยบ่ได้บังคับเจ้าที่ข่อยมาข่อยเฮ็ดหน้าที่ของข่อย คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสร้างให้แล้วแล้วเพิ่นอยากให้มันแล้วข่อยก็สิบ่ได้มายุ่งเกี่ยวหยังอีกบาดนี้นะ
แล้ว
คือทองใสก็เข้าใจเนาะ ให้เบิ่งแม่อยู่นี่เจ้าอยู่น้ำเพิ่นแม่เฒ่าตานาย
แม่เฒ่าก็ทำแม่ตัวเอง
เฮ็ดให้เฮ็ดนาสู่เพิ่นกิน
ดูแลเพิ่น
ซีนตอนนาปลาตอนใหญ่ก็มาสู่เพิ่นกิน ลูกเมีย
กัน
งานมันแล้ว
ก็คือลูกเจ้าแหละฮักเขาแพงเขา
อีกอีกอีกเดียวเลยอีกไปอีกตัวก็ว่าเขาเขาไปเขามัวไป
แม่เฒ่าก็ทำแม่เจ้า
อืมบ่แม่นว่าโอ้ข่อยมีสิทธิ์แล้วบ่ให้แม่เฒ่าขึ้นบ่ได้
ไปมีงานไปมัว อยู่มาคนนึงไปจะมัวจะพูดแล้ว
แม่เฒ่าอยากนอนก็ให้เพิ่นนอน
ไปไปอีกไปอีกเขา
อยู่ก็อยู่
ให้เบิ่งให้ปัดทำความสะอาดเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้ว
ไปตรงนั้นเลย ไปงานสิบปีสามปีไปคือทำ
คือสิเข้าใจเนาะทาง FC เฮาก็สบุญก็
ไปเฮ็ดนาเฮ็ดการก็ ไปก็ไปนำกันบ่แม่นสิไปผู้เดียวก็บ่ได้
แม่นคันว่าสิไปก็พากันไปนำกันก็เออก็โอเคบ่มีไผว่า
อ่า
เนี่ยก่อนแต่เบิ่งเขา
หยัง
ว่าเฮ็ดแน่ก่อนเฮ็ดนาแล้วเฮาจึงค่อยไปกะ
พักความผักเขาเมืองเขา ไม่คิดไปไป
อันนี้คือเฮ็ดให้มัน
ไป
อยู่เป็นบวกเมืองบ่งาม
สำเร็จ ทองใสก็บ่ได้ อคติหยังบ่บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นหยังบ่น้ำฝนเด้เป็นแนวใดความรู้สึกตอนนี้
บ่ได้ บ่ได้เป็นหยัง ปกติ
ปกติบ่หากข่อยเบิ่งข่อยว่าเจ้าบ่ปกติได้น่ะเจ้าบ่คือแต่ก่อนเด้ ข่อยว่าผิดปกติอยู่อืม อ่ะทางทางพ่อเฒ่าเด้ พ่อเฒ่านี่สิสิมีหยังว่าหยังอยู่บ่ละที่ว่ามอบให้ทองใสเป็นคนดูแลนี่
ชีวิตยัง
บ่มีปัญหาหยังแม่นบ่
บ่มียังแล้วแต่ตัวนี้มียันก็ให้
ให้มีผู้เบิ่งแยงเนาะ
ลูกหลานเองก็เลยไปแต่ไปบ่บอกหมู่กูบ่ไปนั่นเลย
ให้บอกแล้วพ่อเฒ่าก็ได้บ่แม่นว่า
ไปใส่บ่บอก ไปแม่อยู่ไปเรียนลูกก็อยากให้เขาอยู่
บอก
อืม
ไปไปนี่ก็บ่บอกเขาเนี่ยตั้งอุ้มหลานตั้งหาคอเขาตั้งหาหนักที่ช้ำไหม
อืม
บางคนลูกหลานบ่ไหมมันก็จะไปไปก็จะอยู่มันบ่ได้ตัวมีครอบมีครัว ประเทศเอาปืนมาหมู่คู่ไว้พวกเขาใส่สูทยังกันก็ไปยังไปเขา
อ่ะน้องพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ทำนั่นเขาไปอยู่แล้วเขาตัวอาจารย์ใจเขา
อ่านต่อก่อนบัดนี้เนาะหากก็ฮอดว่าให้ทองใสดูแลจนกว่าลูกสิฮอดสิบแปดปี
เอายังบ่ได้เบิดเลยเนาะ
คือทองใสนี่บัดนี้เนาะได้ดูแลแล้ว ถ้าว่าอ่าเรามีกรรมสิทธิ์แล้วเพื่อเป็นหลักฐานอันนี้แหละนี่นี่เบิ่งสิอ่านก่อน <laughs> ใบตัวนี้นะให้น้ำไส้แบบเด็ดขาดเลยถ้าว่าถ้าหากมีพี่น้องผู้ใด
งั้น
หากมาทวง หรือว่า
เอา
ทาดเอาแบบมาญาติเอานะค่ะพระเจ้าผู้มอบหรือผู้รับผิดชอบต่อหน้าที่กฎหมายคือทองใสนี่ถ้าว่าคือเจ้า มาทวงหรือว่ามาไล่มันหนีนี่มันก็มีหน้าที่เว้าคือกันเด้อ
โอ้มันไปว่าต้องคนนี้ไปที่ว่าไป
อืม เออว่าไว้
มันอยู่คนเดียวเฉย
ของบ้านเมืองนี่คือค่ะมีหยังบ่ดีทองใสก็แจ้งทางในบ้านได้
ใส่คอยให้เขาแล้วเขาเพิ่นใส่
ทางพอเฒ่าได้เนาะ
ก็ให้หมอกันแล้วที่เขา
จึงได้เฮ็ดใบมอบกรรมสิทธิ์นี่เพื่อเป็นหลักฐานเป็น ไปไปนำเสนอแผนกการที่เกี่ยวข้องคือทรัพย์สินที่ดินเฮือนหลวงหรือว่าเฮือนซ่านของเฮานี่ ได้ได้ไปแจ้งของให้เพิ่นรับรู้เบิดนะถ้าว่ามีผู้ใดอยากมาเว้าของเจ้าจังซั่นจังซี่ไล่นี่แหละ
ให้แจ้งเขา
อืมให้แจ้งเพิ่นหรือพ่อบ้านนี่มีคนอยากมาไล่เฮาหนีเพิ่นอยากมามีสิทธิ์อยู่เฮือนหลังนี่บ่ให้เฮาอยู่สิคือคนอื่นอยากมาสินะ คือสมมุติคือซะผู้คนทางอื่นมาอยู่ซะลูกหลานพ่อตู้มาได้ทางอื่นนี่สิมาญาติอยู่นี่ก็เจ้ามีสิทธิ์แจ้งได้หรือพ่อเฒ่าหรือพ่อบ้าน ได้
แจ้งบอก
แม่นแจ้งบอกว่าเพราะว่าเจ้ามีสิทธิ์เด้ บัดนี้เนาะถือว่าสำเร็จจะได้พี่น้องบ่ให้ไผมาญาติคือสบุญนี่ก็มอบให้แล้วก็คือบ่ได้มาของเกี่ยวหยังเพราะว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้ซื่อ ผู้ที่หนึ่งเนาะคือลายเซ็นพยานของเพิ่นนี่มีของพ่อน้ำฝนนี่เท้าหยังเท้ามอนไซเศรษฐา เดี๋ยวเท้าอุ่นคำคือพ่อเท้าเนาะ ผู้ที่สองผู้ที่สามคือเท้ารุ่นพ่อเฒ่าอันผู้มามื้อนั้นเราไปเบิ่งหน้าเราเราเลยบ่ได้มาซับ และมีทั้งในบ้านเพิ่นที่ว่าฮับคู่คือนาง ไลทองบ่แก้ววงศาเนาะอันนี้ก็คือทางในบ้านเพิ่นมายืนยันและก็มาเป็นหลักฐานพยานในมื้อนี้พี่น้องเลย อ่าถือว่า อ่ะให้ทางพ่อบ้านเจ้าอ่านเบิ่งดูเฮาคืออ่านลบหน้าลบหลังแท้ถือว่าแล้วบ่
แล้ว
เดี๋ยวสิอ่านทวนเบิ่งอีกพี่น้องตัวใดมันบ่จัดบ่แจ้งเฮาก็สิ เห็นไหมเดียว ให้มีแต่สำเร็จตัวนี้แหละให้ท้องใสไปอัน ไปจ้ำตาบ่น้ำเจ้าบ่มีตาแม่นบ่
ตายอยู่
อ่ะพี่น้องเนาะถือว่า โตพูดอ่านหยังก็เรียบร้อยแล้วมีแต่ว่า ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะทั้งช่องบ่าวต้าถ้าว่ายังบ่เข้าใจนะแม่นเข้าไป ไปเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นจังไดนะบ่าวต้าก็ อ่าเดี๋ยวสิเบิ่งให้จบอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าสินั่งเบิ่งจนจบคลิปนี่ก็เวลาสิยาวโพดนะเพราะว่ามันสิดึกแล้วจักหน่อย สิอัพคลิปลงดึกโพดพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เราว่าตอนนี้อยู่พุ่นมันก็สิแจ้งแล้วสินะเพราะว่า FC ทั้งอ่านี่นะถล่มหลายว่าซั่นเนาะ มีแต่ บ่าวต้าก็ถามอ่าถามแล้วก็คิดว่า อ่าเมตู้เราเนาะตอบในนั่นแล้วก็ทองใสตอบในนั่นเรื่อง เรื่องเรื่องสมมุติว่าเนาะอันดินนะนะพี่น้องเนาะดินเฮือนดินชานนี่แหละ ว่าเออบ่าวต้าก็ได้เบิ่งอยู่เนาะอันตัวพูดที่ว่ากรรมสิทธิ์ของเฮือนน่ะเป็นทองใสเนาะแต่ว่า พอดีได้ยินเมตู้เราเอ่ยคำว่า ดินน่ะเป็นของน้องผลนั่นนี่แหละนะ บ่าวต้าก็เลยเอ้ามันคือเป็นไปทางนั้นนะถามก็คือในคลิปนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ก็พอดีว่ามันบ่แม่นพี่น้องเนาะแท้จริงแล้วนั่นเพิ่นคุยกันอย่างตกแตกแล้วน้องน้ำผลบ่มีสิทธิ์เนาะแต่ว่า น้องน้ำผลดีก็ได้อยู่ น้องน้ำผลบ่ดีก็บ่ได้อยู่เนาะน้องทองใสกันถ้าลูกเราอายุสิบแปดปีแล้วนี่ อ่าก็น่าจะเบิดสามารถอ่ากรรมสิทธิ์แล้วนี่ก็จะเบิดในการดูแลเนาะเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ว่าจนกว่าฮอดสิบแปดปีพี่น้องเนาะ อ่าถ้าฮอดสิบแปดปีแล้วแล้วก็น่าจะปล่อยทีนะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งให้จบดอกพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวเป็นแต่แต่ว่า ฟังจากเอ้ยบุญเพิ่นเว้านี่ก็คือกรรมสิทธิ์เฮือนนี่เป็นของลูกสามคน แต่ว่าตอนนี้นะให้น้องทองใสเป็นผู้ดูแลเนาะเป็นผู้มีสิทธิ์อ่ามีตู้นี่ก็อยู่ได้สินะ อ่า บ่ตาก็ได้เบิ่งแต่ตอนเรื่องเฮือนเรื่องชาติแหละพี่น้องเนาะ อ่ากับผู้ดีว่าไปอีกบัดนี้บัดได้ยินในตู้เราเว้าเรื่องดินพี่น้องเนาะก็เอ้า อ่าตอนนี้บ่ตาก็บ่ฮู้นำอีหลีพี่น้องเนาะมีแต่ว่าแท้จริงแล้วนะเพิ่นคุยกันอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะกับแม่น้องน้ำพลบ่ตู้น้องน้ำพลเรื่องที่เรื่องทางอย่างเพิ่นคุยกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ให้ตกกังวล แล้วก็บ่ให้อ่าคิดหลายเนาะว่าเออน้องน้ำฝนสิมีสิทธิ์มากเอาแต่ฉันจังซี่หรือว่าสิให้ น้องทองใสกับลูกมากจังซี่ บ่แม่นพี่น้องเนาะอ่ะโอเคจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ คือสิได้จบเพียงส่ำนี้ได้ซะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีแต่อยาก อ่าบ่าวต้าน่ะอยากออกมาบอก FC ทางช่องบ่าวต้าเนาะผู้ที่ว่ายังบ่ทันเห็นคลิปเอ้ยบุญเพราะว่า แม่เราก็ฮ้อนใจเนาะอ่าที่เห็นคลิปบ่าวต้าเว้า อ่าถามแม่ตู้ลาวเนาะแบบสั้นเพราะว่า มันบ่มันบ่ถูกสินะเพราะว่าแม่ตู้เราบางคำแล้วก็ อาจจะบ่จักหยังแน่เนาะแล้วก็คนเฒ่าสิหลงๆลืมอ่าบ่าวต้ากับเราอาจสิพอปานเดียวกันแหละเนาะเพราะว่าเบิ่งคลิปบ่จบมันก็ทำไก่ตาบอดเอาแหละพี่น้องเนาะ เอามีแต่ว่าถึงว่าบ่าวต้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะอ่าถ้าว่าเฮ็ดให้มันมีดราม่าพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนสุขุสุคนที่สละเวลาเนาะมานั่งเบิ่งชมคลิปบ่าวต้าให้เนาะแล้วก็ปรากฏขามโฆษณาพี่น้องเลยนี่ที่บ่าวต้าออกมานั่งเว้าในอ่าค่ำคืนนี้ก็คือแม่เราเนาะอ่าแม่เราโทรมาแล้วก็จังได้ฮู้เรื่องราวมันเป็นจังไดบ่าวต้าก็บ่คักใจกันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอ้า เดี๋ยวสิอธิบายเนาะให้มันชัดแจ้งอีกหน่อยนึง นี่แต่ว่า ยังอีกคลิปหนึงเนาะที่บ่าวต้าก็ได้ถามน้องทองใสกับสาวฝนเพิ่นหลายๆเรื่องที่ไปเฮ็ดงมเฮ็ดงานก็ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะคลิปนั้นแต่ว่าคลิปนี้สิขอลงก่อนพี่น้องเนาะเอ้าโอเคพี่น้องถ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย